ก็เก็บให้กับเจ้านี้นะครับ สวนปารี เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับ <laughs> ชนชน ราคาก็วันต่อวันนะครับ ราคาหน้าสวนคุยกันได้ครับ ใครอยากได้ก็พอแบ่งให้ได้อยู่ครับ พ่อใจดีครับ ให้ทุกคน วันนี้ออเดอร์ร้อยสามสิบตะกร้านะครับ ออเดอร์ร้อยสามสิบตะกร้า ชั่งหน้าสวนนะครับ แล้วก็ขึ้นรถไปเลย แบ่งให้ได้ทุกคนครับ ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจหรือว่าทางเบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านใต้คลิปนะครับ หรือว่าให้ขึ้นที่หน้าจออะไรก็ได้นะครับ เป็นส้มลายสวย เบอร์ห้านำนะครับ เบอร์ห้านำ แล้วก็ตามด้วยเบอร์สี่ แล้วก็ และรองจากเบอร์สี่ก็จะเป็นเบอร์สาม เบอร์หก แล้วก็เบอร์เจ็ดเป็นลำดับสุดท้ายครับผม ส้มก็ยังเหลืออีกเยอะ เยอะมากครับผม